คำว่าเลิกลา แต่งหรือไม่แต่ง ก็เลิกกันได้ เมียฝรั่งไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหน ชีวิตน่ะ นับไม่ได้หรอกว่าจะรอดไม่รอดนะ มีสิทธิ์เลิกลากันได้ทั้งนั้นแหละ เมียเช่า เมียทะเบียนสมรสนะ หรือแม้กระทั่งเมียแชร์นะคะ ค่าใช้จ่ายกับผัวเนาะ อันนี้เป็นสิทธิของแต่ละคนยายจ๋าไปเจอวิดีโอนี้ก็ดีนะคะ เป็นเรื่องที่เราได้ยินกันทุกทางเนาะ บ้านเราก็คุยทุกเรื่องราวอยู่แล้วนะคะ เรามาพูดถึงเมียแต่ง นี่ก็คือจุดหนึ่งคือการมาอยู่เมืองนอก เราต้องแต่งงานมา แต่บางประเทศเขาไม่จำเป็นต้องแต่งงานนะคะ ก็จะมีวีซ่าตามลูก วีซ่า เป็นแฟนอยู่ได้ขอสัญชาติได้นู่นนี่นั่น ก็แล้วแต่สิทธิของแต่ละคนเลือก นะ แต่ละคนเดินมานะคะ มันเป็นจุดที่เลือกแตกต่าง หรือข้อตกลงระหว่างชายหญิง มันแตกต่างไป เขามีสิทธิอะไรที่ ลงตัว และเขายอมรับในสถานะนั้น ถึงได้อยู่ในแบบนั้นนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ตัวเองเลือก ปัจจัยจะมาฟิกว่าเราแต่งงานเราจะต้องได้สมบัติ ถ้าเขาตายเราได้นั่นนี่นั่น ตามสิทธิทะเบียนสมรสมันได้จริง แต่ว่าบุญวาสนาเราจะได้อยู่กับเขายันตายไหม เราต้องมาคิดเผื่อด้วยนะคะ เนาะ เพราะถ้าเลิกลากัน 10 ปี 20 ปี คำว่าสมบัติเขาหามาแต่ก่อน แต่คุณคิดไหมว่าเราก็เสียเวลาอยู่กับเขาเช่นกัน ถ้าสมมุติว่าเขาไปทิ้งเราตอน 50 60 60 เราจะมีโอกาสหาผัวไหม มันก็ไปตามสิทธิกฎหมาย นั่นคือทะเบียนสมรสนะคะ แต่ถ้าสาวที่เรามาอยู่ด้วยกันโดยไม่มีสิทธิอะไร แต่เราได้รับในสิ่งที่เขาดูแลและเขาให้เราพอใจ เรารู้จักเก็บจักกำ ไม่ว่าแต่งงานหรืออยู่ในฐานะไหน สถานะไหนนะ ถ้ารู้จักเก็บ รู้จักเซฟ เพื่อป้องกันตัวเอง พร้อมถ้าเกิดอะไรขึ้น ปลอดภัยกันทุกคนพี่น้องขา ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ จริงๆคำเหล่านี้มันไม่เป็นคำที่เราจะต้องมาเหยียดมาหยามกันนะคะ มันเป็นคำพูดที่ เรามาพูดอกเปิดใจคุยกันว่าทุกคนจงพอใจในสถานะ ของตัวเองที่เรายอมรับและตกลงกับฝรั่งนะคะ นั่นคือจุดหนึ่ง มันจะเป็นแรงบิ้วหรือแรงปรึกษาหรือแรงอะไรทุกคนยายจ๋าเชื่อว่ายังไงก็ยังอยากได้ทะเบียนสมรสแหละ แต่มันก็มีข้อตกลงระหว่างกันเนาะ ในส่วนนี้คำว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองได้ ส่วนสิ่งที่ตัวเองมี สิ่งที่เขาให้ อันนี้ถูกต้อง แล้วคุณจะมีความสุข ถ้าคุณเรียกร้องหรือเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมอะไร นู่นนี่นั่น แต่เราทำไม่ได้ มันก็สร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง เราก็ต้องใช้ความคิดแบบนี้นะคะ เมียฝรั่งหลายๆคนนะคะ ที่แต่งงานแล้วเลิกลาในต่างแดน เขายืนหยัดอยู่ได้ตรงนี้ เขามีแฟนใหม่เขาไม่จำเป็นต้องทำงานนะคะเขาก็แค่หาคนแชร์ นะชีวิตนี่มันก็จะเป็นข้อเลือกอีกอย่างหนึ่งถ้าดีไม่ได้ใครจะจดหนึ่งถ้าเลิกกับผัวแล้วเขามีงานทำนะคะเขามีงานทำมีเงินที่ยืนหยัดอยู่ได้มีกิ๊กเข้ามาพอเสริมช็อป ช่วยนู่นนี่นั่นโดยไม่ต้องมารับผิดชอบมันก็เป็นจุดหนึ่งของทุกๆคนนะคะไม่ผิดไม่มีใครผิดอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะอยู่ที่หัวใจเราเลือกและพอใจและการที่มีประสบการณ์แล้วเขาย่อมเอาความผิดพลาดของเขามาป้องกันและมาเลือก นะคะผู้ชายที่ดี ถ้าดีไม่ได้กว่าผัวเก่า ใครเขาจะเอา นั่นที่เขาเลือกโสดอยู่เมืองนอกนะอันนี้ขอย้ำถึงทุกๆคนนะในคอมเมนต์ที่เข้ามานะคะ ไอประเภทที่ว่าเขาไปอยู่ด้วยกันอายุเราไม่ใช่เด็ก ไม่ใช่เด็กน้อยแล้วนะคะมายืนหยัดตรงนี้ฉันไม่อยากผูกมัดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ไม่ได้ผิดกับใครด้วยนะคะนั่นคือปัจจัยของชีวิตเมียฝรั่งเพราะฉะนั้น มันไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะไปด้อยค่าใครเลยนะไม่ว่าคุณอยู่ในฐานะไหน นะความรู้สึกของคุณนะต้องพินิจพิจารณาถ้าเราพอใจในความสุขนะคะเราจะไม่วิ่งกระตือรือร้นไปหาในแบบของคนอื่นมันต้องมาย้อนมองว่าเราน่ะนิ่งพอไหมสำหรับสถานะของตัวเอง ถูกไหม นั่นคือปัจจัยแต่การที่มีเรื่องราวมาพูดหรือยายจ๋าเอามาเล่าและเปรียบเทียบกันเนี่ยข้อดีของการจดทะเบียนสมรสลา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 นั่นคือผลประโยชน์นะคะนั่นคือความรู้ ถึงแม้ไม่ได้แต่งงานถ้ามีความสามารถทำหนังสือสัญญาหรือเขาทำนู่นให้มันก็เป็นสิ่งดีแล้วเราก็มาพูดคุยกันกระตุ้นไม่ว่าเมียฝรั่งเมียเช่าหรือว่าเมียที่ดูแลฝรั่งในเมืองไทยสิ่งที่เราได้มามันไม่ได้ง่ายเราก็มาแนะนำกันว่าป้องกันยังไงด้วยเคสที่ผ่านมาแล้วเขาทำและมันมีประโยชน์แก่หญิงไทยเรา นะคะนี่คือแรงบันดาลเนาะสำหรับบ้านยายจ๋าที่จะกระตุ้นให้ได้พินิจพิจารณา นะคำว่าเลิกลา แต่งหรือไม่แต่ง ก็เลิกกันได้ หาผัวน่ะพูดเลยนะว่ายากแล้วทุกคนไม่ว่าหามาจากไหนไม่ต้องไปดูถูกเขาหรอกเพราะฝรั่งนะเขาไม่ได้เดินขึ้นเขาแต่โลกปัจจุบันนี่มีโลกออนไลน์ไม่ว่าเขามาหาจากไหนนะคะนั่นคือชีวิตเขาแต่เรามาอยู่ในต่างแดนหรือเรามีคู่ของเราแล้วเราซื่อสัตย์กับคู่ของเราเราดีเราลุยเราพอใจในสิ่งที่เขาให้เรามีความสุขตรงนี้หรือมาสับมาสร้างมาทำงานเพิ่มเติมเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเองและภูมิใจให้กับฝรั่งมันก็อยู่ที่คนคนนั้นนะคะไม่ต้องไปดึงจุดนู่นนี่นั่นนะคะโลกปัจจุบันที่ไหนเขาก็ทำมันเป็นงานที่เสียภาษีเป็นงานที่แบบ อยู่ที่ใจรักของเขา นะอย่าได้เอาชีวิตตัวเอง นะหรือความคิดของเราไปตัดสินความคิดของคนอื่นส่วนยายจ๋าอยู่ตรงนี้ยายจ๋าจะพูดเป็นโดยรวมนะคะดีใจกับทุกคนเนาะถ้าผ่านพ้นปัญหาชีวิตอย่าลืมนะพื้นฐานขั้นต้นตอนก้าวของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างต้นทุนมันแตกต่างความคิดสติปัญญาก็แตกต่างและก็ความพอใจของแต่ละคนก็แตกต่างนะคะเพราะฉะนั้นเอาหัวใจตัวเองเป็นที่ตั้ง นะคำพูดคนอื่นแม้กระทั่งคำพูดยายจ๋าถ้ามันเป็นขยะถ้าคุณมองว่าขยะอย่าเก็บไป ขยะในใจเราก็เยอะพอแรงแล้วนึกถึง อะไรนะแฮชแท็กผู้ใหญ่บ้านเลยอย่าเอาขยะคนอื่นมาใส่ใจเราเลย ฟังนะเราฟังได้เก็บแค่สิ่งที่มีประโยชน์หรือทำให้เรายิ้มได้แค่นั้นสิ่งไหนไม่ใช่ ไม่ต้องเก็บไปให้คุณข้องหมองใจและลองมองการเปรียบเทียบหรือมองชีวิตคนอื่นนะให้เขามาเป็นแบบอย่างว่าฉันจะขยับ step นี้ step นี้มันเป็นสิ่งดีเหมือนตัวยายจ๋าบอกเลยนะยายจ๋าพร้อมเรียนรู้กับชีวิตทุกๆคนตั้งแต่ไหนแต่ไรมาจากคำพูดคำติใช่ไหมถูกไหมนะคะอันไหนใช้เราก็เอามาลองดูทดลองกับตัวเอง save ตัวเองนะคะเพราะยายจ๋าไม่ไว้ใจใครนะพูดตรงๆเลยคือเราจะยืนด้วยขาคนอื่นเราจะปลอดภัยได้ยังไงนั่นคือปัจจัยของชีวิตของทุกคนไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนถ้าเรามีสตินะรู้เก็บรู้กำรู้ป้องกันเก็บ save ส่วนไว้รักษาตัวเองยาม ถึงเวลาที่มันจบ ไม่ว่าจะจบแบบไหนมันก็ปลอดภัยถึงแม้จะล้ม แต่เราก็ไม่เจ็บมากนะยิ่งอายุมากกันแล้วเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงข้อนี้ให้ชัดเจนรักทุกคนรักสามีรักลูกรักเต้าเรารักได้ แต่เราก็จะอย่าลืมรักตัวเองด้วยแค่นั้นเองพี่น้องขาคลิปนี้ก็อยากเป็นกำลังใจเนาะเมียฝรั่งทุกท่าน ไม่ว่าจุดเริ่มต้น จุดเมียเช่านะ จุดเมียแชร์ เมียทะเบียนสมรสนะ ยำหมดรักขึ้นมา เลิกลากันได้หมดพี่น้องขา เพราะฉะนั้นจงมีความสุขในทุกๆวันนะแล้วก็จงพอใจในตำแหน่งที่เราตกลง กับคู่ของเราและก็ พอใจ ในสิ่งที่เขาให้มา และรู้จะเก็บจะกำปลอดภัยทุกสถานการณ์พี่น้องขานะแต่ถ้าถึงเวลาจนสุดถึงเวลาเสียถึงเวลาอะไรตรงนั้น ส่วนที่เราไม่ได้เราก็ต้องยอมรับกันอยู่แล้วนะคะจะมานึกเสียดายว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสมันก็ไม่ได้แค่นั้นเองพี่น้องขาเห็นไหม ป้าติ๋มตอนเนี้ยไม่ได้แต่งงานนะเป็นคนใช้ด้วยซ้ำเป็นแม่บ้าน เออ 100 ล้านเขายังจดให้ เจ้าอยู่ในตำแหน่งไหน เจ้ามีโอกาสให้เขาเฮ็ดให้กับเจ้าได้ ก็ดีเด้ ไอ้ประเภทบอกว่าไม่เอาของเขา เอาไว้จักหน้อย ที่เอาทุกวันนี้เขาก็ยังเอาอยู่เด้ แม่นบ่ <laughs> นะ ไม่ต้องโลภมากจนชนิดที่ว่าจะรวบของเขาทั้งหมดหรอกนะ แต่หนึ่งเสียเวลา สองเราอยู่กับเขา สามไปเลิกลาหรือว่าตายหนีตอนแก่ เราเริ่มต้นใหม่บ่ได้ เก็บเด้อ เก็บในทุกๆวันนะคะ ไว้ดูแลเจ้าของทุกสถานะ อันเนี้ยบอกเลยนะ เออ อ่ะ ว่าแล้วก็ไป